มีตำนานเมืองเกี่ยวกับอุโมงค์อุราชิมะ ซึ่งเป็นอุโมงค์ที่สามารถให้พรได้ตามที่ปรารถนา แต่ต้องแลกมาด้วยอายุขัยที่จะมากขึ้นของผู้ขอพร คาโอรุโทโนะ นักเรียนม.ปลาย ในเมืองชนบทของญี่ปุ่นที่เก็บตัวอยู่บ้าน เขาไม่ได้มีนิสัยแบบนี้ตั้งแต่แรก เรื่องราวก็คือ คาโอรุ เขาอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่น และมีน้องสาวอย่างคาเรนทั้งคู่นั้นสนิทกันมาก คาเรนก็ชื่นชอบพี่ชายของเธอ และมองพี่ชายเป็นแบบอย่าง แต่การจากไปก่อนวัยอันควรนั้น เกิดรอยร้าวขนาดใหญ่ คุณแม่นั้นออกจากบ้าน คุณพ่อก็สติแตกจนกลายเป็นขี้เหล้า แล้วโยนความผิดที่เกิดขึ้นทั้งหมดไปที่คาโอรุ คาโอรุต้องแบกรับความรู้สึกที่ตนเป็นเหมือนกับต้นเหตุที่ทำให้น้องนั้นเสียชีวิต จากการที่เขานั้นชอบด้วงกว่าง และน้องพยายามปีนต้นไม้ขึ้นไปจับ จนตกลงมาเสียชีวิต เปรียบเสมือนกับว่าครอบครัวนี้ได้ตายลงไปพร้อมกับคาเรน นี่จึงเป็นความรู้สึกที่คาโอรุต้องแบกรับ เขาจึงกลายเป็นคนเก็บตัวและใช้ชีวิตไปวันๆ ในวันที่ฝนตก คาโอรุได้พบเจอเข้ากับอันสึที่เปียกโชกที่สถานีรถไฟ ทั้งคู่ต้องรอรถไฟ จากอุบัติเหตุรถไฟชนเข้ากับสัตว์เลี้ยงข้างทาง ด้วยความที่ไม่คุ้นหน้าคาโอรุจึงได้จ้องมองไปที่เธอ อันสึจึงได้พูดขึ้นมาว่าการมองหน้าคนอื่นแบบนี้มันรู้สึกขยะแขยง เขาได้พูดโต้ตอบกลับไปว่า ก็เธอหน้าไม่คุ้นไง คาโอรุ เขาได้มอบร่มที่เขาพกมาให้กับอันสึ เนื่องจากเธอนั้นกอดถุงกระดาษไว้แน่น และดูเหมือนว่าจะเป็นของสำคัญ คาโอรุเขาไม่ต้องใช้ร่ม เพราะบ้านเขาอยู่ใกล้กับสถานี ก็เลยให้ร่มของตนนั้นไป และถ้าอันสึป่วย ครอบครัวของเธอก็จะเป็นห่วงเอา อันสึไม่ได้ยินดีที่จะรับไว้ คาโอรุจึงพูดเพิ่มเติมว่า ครอบครัวของเขานั้นไม่สนใจเขาขนาดนั้น อันสึจึงได้พูดกลับไปว่า เธอนั้นไม่มีพ่อแม่ คาโอรุตอบกลับไปสั้นๆว่า ดีเลยนี่นา อันสึที่ได้ยินคำพูดนี้ จึงยอมรับร่มนี้ไว้และทั้งคู่ก็ได้แลกเบอร์กันไว้ เพื่ออนาคตจะได้คืนร่มให้ อันสึเธอได้ย้ายเข้ามาอยู่ในห้องเรียนเดียวกันกับคาโอรุ อันสึเธอได้เข้ามาทักทายคาโอรุเรื่องร่ม จากนั้นเธอก็จะไม่สุงสิงกับใครอีกเลย จนกระทั่งได้มีเรื่องกับเพื่อนร่วมห้อง และในคืนนั้นเอง คาโอรุทะเลาะกับคุณพ่ออย่างรุนแรง โดยเขาถูกกล่าวหาว่าแม่ของเขาทิ้งพวกเขาไป และคารุเองก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ ต่อการตายของคาเรน และได้เรียกร้องให้คาโอรุพาคาเรนกลับมาแม้จะต้องแลกกับชีวิตของตนเอง คาโอรุต้องรีบหนีออกมาจากบ้านเพราะกลัว ในช่วงเวลาที่เขาอยู่ภายนอก เขาสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง จึงเดินตามรางรถไฟไป จนกระทั่งรถไฟได้วิ่งมา มันทำให้เขานั้นตกลงไปในไหล่ทาง และพบเข้ากับเส้นทางลับ ที่จะพาไปสู่เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในเรื่อง นั่นคืออุโมงค์อุราชิมะ อุโมงค์อุราชิมะ ดูภายนอกไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แต่ก็มีความน่าขนลุก มันตั้งอยู่กลางป่าทึบ ล้อมรอบด้วยหญ้าสูง และต้นไม้หนามีบ่อน้ำเล็กๆอยู่หน้าอุโมงค์ ทางเข้าเป็นช่องโค้งเล็กๆ รูปทรงสามเหลี่ยม มีหินแตกร้าวและมอสขึ้นอยู่ทั่ว ทำให้ดูเหมือนว่าถูกทิ้งร้างมาเป็นเวลานาน พื้นที่นั้นเงียบสงบอย่างผิดปกติ ไม่มีนกหรือสัตว์อื่นเลย มีบรรยากาศแปลกๆ และหนักหน่วงรายล้อมอุโมงค์ ภายในอุโมงค์บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง อุโมงค์นั้นมืดและทอดยาวสุดสายตาจนมองไม่เห็นจุดสิ้นสุดมีแสงเรืองรองส่องข้างทางจากต้นไม้ที่อยู่ระหว่างทางและเรืองแสงออกมาต้นไม้พวกนี้ดูยังไงก็ไม่มีอยู่บนโลกมนุษย์อุโมงค์นี้ดูว่างเปล่าไร้ซึ่งชีวิตชีวาและมีความรู้สึกหนักหน่วงในบรรยากาศราวกับว่ากำลังกดทับคุณอยู่เมื่อคาโอรุเดินเข้าไปข้างในเรื่องแปลกๆก็ได้เกิดขึ้นเขาได้ยินเสียงฝีเท้าที่สะท้อนออกมาอย่างผิดเพี้ยนและบางครั้งก็รู้สึกเหมือนมีคนกระซิบมาจากไกลๆภาพความทรงจำหรือผู้คนได้ฉายเข้ามาชั่วครู่ราวกับว่าอุโมงค์นี้กำลังแสดงให้เขาเห็นสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดยิ่งเดินเข้าไปลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกสับสนมากขึ้นเท่านั้นราวกับว่าเวลาและอวกาศกำลังโค้งงออยู่รอบตัวคาโอรุได้นำสองสิ่งออกมาจากอุโมงค์นี้นั่นคือรองเท้าของคาเรนและนกแก้วที่เสียชีวิตไปแล้วของเขาเขาต้องรีบออกมาเพราะว่ากลัวจนกระทั่งกลับมาถึงบ้านและได้เจอเข้ากับคุณพ่อคุณพ่อนั้นได้รีบเข้ามาขอโทษกับสิ่งที่เขาพูดไปเขาจึงขอให้คาโอรุอย่าหนีออกจากบ้านอีกเลยคาโอรุเขารู้สึกแปลกใจในความรู้สึกเขาเขาเพิ่งจะออกจากบ้านไปได้ไม่นานแต่คุณพ่อกลับบอกว่าเขาหนีออกจากบ้านไปเป็นอาทิตย์เขาจึงได้เช็คข้อความกับอีเมลก็ทราบว่ามันผ่านไปหนึ่งอาทิตย์จริงๆคาโอรุได้กลับไปที่โรงเรียนแล้วก็อ้างกับพวกเพื่อนๆว่าเขาเป็นไข้หวัดนอกฤดู อันสึจึงได้เข้ามาทักทายพร้อมกับบอกว่าพรุ่งนี้จะนำร่มมาให้ ช่วงเย็นคาโอรุกลับไปที่อุโมงค์อันสึที่ตามมาก็ได้เข้าไปในอุโมงค์ด้วยจนกระทั่งคาโอรุได้รีบพาเธอออกมาพร้อมกับเล่าตำนานเกี่ยวกับอุโมงค์แห่งนี้ทั้งคู่ที่เข้าไปด้านในเพียงไม่กี่วินาทีแต่เวลาภายนอกผ่านไปถึงห้าชั่วโมงพวกเขาจึงร่วมมือเป็นพันธมิตรกันอันสึมีสิ่งที่ตนนั้นอยากได้คาโอรุเองก็เช่นกันพวกเขาจึงเริ่มวางแผนการอันดับแรกพวกเขาต้องตรวจสอบช่วงเวลาด้านในและด้านนอกว่ามันต่างกันเท่าไหร่คาโอรุจะเป็นคนที่เข้าไปในอุโมงค์พวกเขาได้ใช้มือถือในการติดต่อกันจนกระทั่งถึงจุดตัดของเวลาเมื่อสายถูกตัดขาดเขาก็จะรีบวิ่งออกมาทันทีและนั่นใช้เวลาไปถึงหกสิบห้านาทีนั่นคือเวลาด้านนอกหลังจากผ่านการทดลองอยู่หลายครั้งก็ทำให้รู้ว่าสามวินาทีในอุโมงค์เท่ากับสองชั่วโมงในโลกภายนอกสามสิบวินาทีเท่ากับยี่สิบชั่วโมงและหนึ่งวันเท่ากับหกปีครึ่งจากนั้นก็เริ่มทำการทดลองโดยการส่งข้อความหากันซึ่งความต่างของเวลาก็ยังคงเหมือนเดิมจากนั้นพวกเขาเริ่มตรวจสอบว่าอุโมงค์แห่งนี้มีช่องทางอื่นในการเข้าหรือออกหรือไม่สรุปก็ไม่มีแล้วก็ตรวจสอบเกี่ยวกับความเชื่อและประเพณีจากนั้นก็เริ่มตรวจสอบด้านในทั้งคู่โดยที่อันสึเธอจะรออยู่ในจุดที่ยังส่งข้อความหากันได้นั่นคือจุดตัดของเวลา และคาโอรุจะเป็นคนเดินเข้าไปสิ่งที่คาโอรุพบเจอนั่นคืออันสุเธอเคลื่อนที่แบบเร็วมากๆเหมือนกับเรากดดูคูณแปดในวิดีโอและนับจากระยะทางของทั้งคู่ที่ยืนห่างกันเพียงไม่กี่เมตรจากจุดที่คาโอรุวิ่งกลับมาหาอันสุเขาใช้เวลาไปถึงเจ็ดชั่วโมงในโลกภายนอกในช่วงเวลาที่พวกเขากำลังทำการทดสอบต่างๆความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นเริ่มมีการนัดไปเที่ยวกันอันสึในใจลึกๆของเธอรู้สึกกลัว เพราะว่าการเข้าไปในอุโมงค์นั้นมันเหมือนกับการตัดขาดจากโลกภายนอกและตามแผนการที่วางไว้คือพวกเขาต้องเข้าไปในอุโมงค์ถึงหนึ่งร้อยแปดวิและเวลาในโลกภายนอกจะผ่านไปสามวันแต่ถึงจะกลัวแต่ก็ไม่ล้มเลิกคารุเขาได้เปิดใจและเล่าเรื่องราวน้องสาวของเขาที่เสียไปให้กับอันสึฟังสิ่งที่เขาต้องการจากอุโมงค์นั่นคือพาคาเรนกลับมาจนสุดท้ายก็มาถึงวันที่ต้องเริ่มภารกิจตามหาสิ่งที่ตนต้องการแน่นอนว่านี่ยังคงเป็นการทดลองอยู่พวกเขาจะใช้เวลาทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดวินาทีในการอยู่ในอุโมงค์นั่นหมายถึงการไปและกลับจะใช้เวลาในการวิ่งเข้าไปห้าสิบสี่วินาทีและใช้เวลาวิ่งกลับมาห้าสิบสี่วินาทีแต่พอเอาเข้าจริงเมื่อถึงกำหนดเวลาห้าสิบสี่วินาทีอันสึกลับไม่ยอมหยุดวิ่งจนกระทั่งความปรารถนาของเธอก็ได้ปรากฏขึ้นนั่นคือแผ่นกระดาษทั้งคู่จึงได้ช่วยกันเก็บและวิ่งออกมาภายนอกพวกเขาใช้เวลาอยู่ในนั้นถึงสองนาทีและโลกภายนอกก็เป็นช่วงเวลากลางคืนและเป็นตอนตีสี่อันสึจึงได้พาคาโอรุไปพักที่บ้านของเธอก่อนเนื่องจากเธอนั้นอยู่บ้านเพียงลำพังจึงไม่มีปัญหาใดๆในขณะที่อยู่ที่นั่นอันสึก็อธิบายความปรารถนาของเธอปู่ของเธอนั้นเป็นนักวาดการ์ตูนที่ประสบความล้มเหลวและกลายมาเป็นภาระของพ่อแม่อันสึเมื่ออันสึบอกพ่อแม่ถึงความฝันที่เธออยากเป็นนักวาดการ์ตูนเช่นกันพวกเขาก็ได้ไล่เธอออกจากบ้านอันสึปรารถนาพรสวรรค์ที่จะทำให้เธอนั้นเป็นนักวาดการ์ตูนที่ประสบความสำเร็จกล้องเอกสารที่พวกเขาเก็บกันมาคือมังงะที่เธอวาดไว้และถูกคุณพ่อคุณแม่ทำลายทิ้งในวันที่คุณปู่เสียพ่อแม่ของเธอไม่มีอาการเสียใจเลยด้วยซ้ำมังงะที่เธอวาดคุณปู่นั้นบอกว่ามันสนุกคารุจึงขออ่านมังงะพวกนั้นและปรากฏว่ามันสนุกจริงๆทั้งที่เขานั้นไม่ใช่คนที่ชอบอ่านอะไรพวกนี้พวกเขานั้นได้ตัดสินใจเลือกวันที่สองสิงหาเป็นวันที่จะเข้าไปในอุโมงค์อีกครั้งและจะไม่ยอมออกมาจนกว่าจะได้ความปรารถนาที่ตนนั้นต้องการทำไมถึงต้องเลือกวันที่สองก็เพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่คาเรนตายแน่นอนว่าความสัมพันธ์ณเวลานี้คือทั้งคู่สนิทกันมากและไปเที่ยวงานเทศกาลด้วยกันคาโอรุพาอันสึไปดูดอกไม้ไฟที่เป็นที่ลับมีแต่เขากับน้องสาวเท่านั้นที่รู้การชวนกันมาเที่ยวในงานเทศกาลครั้งนี้เป็นเหมือนกับการมาเที่ยวครั้งสุดท้ายเพราะพวกเขาก็ไม่รู้ว่าการที่จะเข้าไปในอุโมงค์ครั้งนี้จะใช้เวลานานเท่าไหร่บางที่อาจจะเป็นพันปีในเวลาภายนอกเลยก็ว่าได้ในค่ำคืนเดียวกันตัวคุณพ่อได้พาภรรยาใหม่เข้ามาในบ้านทำเอาคารุนี่ถึงกับช็อกและก็อ้วกออกมาเพราะสิ่งที่เขาต้องการคือครอบครัวเดิมไม่ใช่ครอบครัวใหม่เมื่อถึงวันรุ่งขึ้นทั้งคู่ได้นัดเจอกันอีกครั้งและทางอันสึเธอได้รวบรวมความกล้าและก็ส่งมังงะของตัวเองไปให้สำนักพิมพ์ได้อ่านและพวกเขาก็เกิดสนใจนั่นแสดงว่าอนาคตของเธอมาแล้วคารุเขาต้องการให้เธอนั้นคิดดูใหม่เธอนั้นมีพรสวรรค์อยู่ในตัวแต่แค่ไม่มีความมั่นใจแค่นั้นเองและถ้าเข้าไปในอุโมงค์แทบจะไม่รู้เลยว่าจะได้ออกมาตอนไหนนั่นแสดงว่าเธอจะต้องทิ้งอนาคตของตนเองจึงกลายเป็นว่าคารุเขาแอบเข้าไปในอุโมงค์เพียงลำพังและส่งข้อความบอกอันสุว่าถ้าได้รับข้อความนี้แสดงว่าตัวเขานั้นได้เข้าไปในอุโมงค์เป็นที่เรียบร้อยสิ่งที่อันสึต้องการนั่นคือพรสวรรค์และอุโมงค์แห่งนี้ไม่สามารถมอบให้กับเธอได้เพราะตัวเธอนั้นมีมันอยู่แล้วและเขาก็ได้บอกให้เธอนั้นเขียนมังงะต่อไป ความเป็นจริงนะครับ อุโมงค์แห่งนี้สามารถทวงคืนสิ่งที่เราเสียไปได้ มันไม่สามารถมอบสิ่งที่เราไม่เคยสูญเสียไปให้กับเราได้ อันสึจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเข้ามาในอุโมงค์แห่งนี้ คาโอรุหลังจากที่เขานั้นได้เข้าไปในอุโมงค์ เขาใช้เวลาอยู่ข้างในนั้นไปถึง สิบสี่ ชั่วโมงครึ่ง เท่ากับเวลาด้านนอกผ่านไป สี่ ปี ก็ยังไม่เจอสิ่งที่เขานั้นต้องการ และยิ่งเดินเข้าไปเรื่อยๆ เรี่ยวแรงก็น้อยลง จนกระทั่งเขาได้พบเส้นทางที่มันเป็นสุดขอบอุโมงค์ และตรงหน้าจะมีประตูอยู่บานหนึ่ง เมื่อเขาเปิดมันเข้าไป ก็กลายเป็นว่าตัวเขานั้นกลับไปอยู่ในร่างเด็ก และคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดคือความฝัน เขาได้เจอเข้ากับคาเรน ที่ยังคงเป็นเด็กที่ร่าเริง จนกระทั่งเขามองตัวเองไปที่กระจก และมือถือที่เขาโยนทิ้งไปแล้ว มันได้ปรากฏอยู่ตรงหน้า พร้อมกับข้อความของอันสึที่ถูกส่งมา พวกเขานั้นได้ทดสอบแล้วว่า ข้อความไม่สามารถส่งหากันได้ ตรงนี้ผมจึงตีความว่าคาโอรุในใจลึกๆนั้น เขาอาจจะไม่ได้อยากพาคาเรนกลับมา แต่เขาอยากจะได้โอกาสบอกลาคาเรน คาโอรุตัดสินใจเลือกที่จะกลับ แถมได้บอกลาน้องสาวของเขาเป็นครั้งสุดท้าย ส่วนทางคาเรนเอง เธอก็ต้องการให้พี่ชายได้อยู่กับเพื่อนๆ ได้อยู่กับคนที่เขารัก คาโอรุได้บอกว่าเขานั้นมีคนที่อยากจะเจอ และก็ก้าวออกมาจากประตู วิ่งกลับไปสู่โลกภายนอก พร้อมกับส่งข้อความหาอันสึ โลกภายนอกนั้นวันเวลาผ่านไป แปด ปี อันสึได้กลายเป็นนักวาดการ์ตูนที่ประสบความสำเร็จระดับกลางๆ แต่เธอนั้นอยู่ในสภาพที่มันเหนื่อยล้า เพราะทำงานหักโหม ตัวเธอนั้นจะพกสองสิ่งติดตัวเอาไว้ นั่นคือโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่า กับร่มของคาโอรุ วันหนึ่งเธอได้รับข้อความจากคาโอรุ เธอจึงรีบกลับไปที่อุโมงค์แห่งนั้น แล้วก็พบเข้ากับคาโอรุที่นอนหมดสติอยู่ในอุโมงค์ คาโอรุได้กล่าวคำขอโทษ ที่ทำให้อันสึนั้นต้องรอนาน ทั้งคู่ได้จูบกันโดยใช้เวลา สิบ วินาที แต่โลกภายนอกก็ปาไปถึง หก ชั่วโมง ทั้งคู่ได้ออกมาจากอุโมงค์ โดยใช้เวลาทั้งสิ้นที่โลกภายนอกนั้นคือ สิบสาม ปีกับ หนึ่งร้อยสอง วัน และคิดว่าช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ทั้งคู่ก็คงได้ใช้ชีวิตร่วมกัน หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไป